เอาละครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาพบกับช่อง Pou4399k นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกม โลบอค กันนะครับ เย้ แต่วันนี้เราก็ ไม่ลงดันละ ไม่ลงดันละ ลงดันแล้วไม่ได้อะไร ไม่ลงละ ไหน อะไรอ่ะพื้นที่เก็บข้อมูลเต็มอะไรอ่ะแต่แป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคเรามาต่อกันเลยนะทุกคนนะ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย ไม่เป็นไรละ มามา เราทำ quest ของเราที่เหลือกันเลยเหรอ แต่จริงๆนะไม่อยากลงดันก็เพราะเงี้ยแหละ เข้าไปทำไมไม่รู้ เข้าไปแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เข้าไปแล้วเหมือน เล่นอยู่เฉยๆอ่ะ ไม่ได้ค่าไม่ได้อะไรด้วยซ้ำ เออ ปล่อยมันไป ปล่อยมันเล่นอยู่คนเดียวไป ไอ้เกี้ย ไม่รู้จะรออะไรนักหนา อืม ใจจริงๆอ่ะอยากทำแบบไอ้ เรนโงคุนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยลมหายใจของเขตไฟเนี่ย ก็อยากทำนะ แต่มันไม่ได้ว่ะ เออ อืม ไม่ทำยังไงได้อ่ะ อืม เขามาเล่นนานแล้วอะเนาะ แต่เรามันเป็นผู้เล่นใหม่อะ เออ มันเล่นอย่างนี้มันไม่สมควรเล่นนะ ไอ้เหี้ย อันนี้ขอพูดคำหยาบเลยนะทนไม่ไหวแล้ว อะไรก็ไม่รู้ เหตุเพิ่งเกิดเมื่อกี้นี่เลย ที่ผมออกมาเนี่ย ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าให้ดีก็ อย่าลืมกดซับให้ผมด้วยนะครับ ในการเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ แค่มา ระบายให้ฟังเฉยๆว่าการลงดันเจี้ยนมันแย่มาก โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับ ชมคลิปจนจบนะครับ สี่นาทีแล้ว โอเค บ๊ายบายทุกคน